ำหรับใครที่สั่งห้าแพ็คขึ้นไปมารับราคาส่งเอาไปขายกันได้เลยจ้า ใช้ไม่หมดก็นำเข้าช่องฟรีซแข็งอยู่ได้นานหนึ่งเดือนนะคะ สินค้าเราทำสดใหม่ให้ทุกวันไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สีผสมอาหารใดๆทั้งสิ้น ถ้ารับสินค้าแล้วแนะนำให้เก็บรักษาโดยการฟรีซแข็งนะคะ ถึงจะอยู่ได้นานหนึ่งเดือน ถ้ารักษาด้วยน้ำแข็งนะคะ ถังน้ำแข็งต้องระวังอย่าให้น้ำเข้าไปในแพ็คนะคะ เดี๋ยวแป้งจะเละและเสียหาย ในกรณีที่พี่ๆจะเก็บไว้ในถังน้ำแข็งก็คือระหว่างวันนะคะ ที่เอาออกไปขายสามารถเก็บได้ค่ะ แต่อยากเก็บนานๆน้องแนะนำให้นำเข้าช่องฟรีซแข็งจะอยู่ได้นานหนึ่งเดือนนะคะ สำหรับปลาไข่สดยกลังยกบล็อกตัวทำกำไรนะคะ ใครมีเวลาทำปลาเป็น ใครเก็บปลาเป็นนะคะ เอาแบบปลาไข่สดไปชุบทำกันเองเลยนะคะ ตัวนี้จะทำกำไรได้เยอะหน่อย แต่ว่าต้องเก็บปลาเป็นนิดนึงนะคะ ใครทำปลาได้นะคะ